สวัสดีครับคุณครูและท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำกิจกรรมในตอนปริมาตรของน้ำในแก้วเท่ากันหรือไม่นะครับเด็กๆนะครับจะได้ทำกิจกรรมและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจำนวนนะครับปริมาตรและความจุของภาชนะที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับแล้วก็ได้เปรียบเทียบภาชนะชนิดเดียวกันนะครับที่มีขนาดใหญ่ว่ามีความจุมากกว่าภาชนะชนิดเดียวกันที่มีขนาดเล็กกว่าในที่นี้เนี่ยเราใช้แก้วน้ำที่มีขนาดแตกต่างกัน2ใบนะครับเด็กๆจะมีความสนุกสนานในการทำกิจกรรมมากแค่ไหนนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ อ้าวกลับมาเจอกันอีกแล้วครับเด็กๆเราเจอกันแล้วเราทำไงดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กวันนี้คุณครูก็เหมือนเดิมนะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำนะครับ เรามีแก้วของตัวเองที่โรงเรียนไหมครับ
มี
แล้วแก้วของใคร
ของหนูเบอร์ 13
แก้วของใครใหญ่บ้าง
หนู20
คิดว่าใหญ่กว่าของคนอื่นเลยมีไหมหรือแก้วของเราทุกคนเท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากันเลยเหรอแต่ว่าเป็นไงสีไม่เหมือน
แต่บางอันก็ใหญ่
บางอันก็ใหญ่บางอันก็เป็นไงลูก
เล็กแต่ว่าหนักบางอันก็หนักใช่อันใหญ่จะอ้วนแล้วก็แบบ
เล็ก เล็กนัก เพราะว่าอ้าวคุณครูขอหยิบอุปกรณ์จากกล่องวิเศษก่อนนะ
กล่องวิเศษ
กล่องวิเศษของครูอันนี้อะไรเอ่ย
แก้
แก้วกี่ใบครับ
สอง
2ใบแล้วแก้วใบไหน สูงกว่าใบไหนเอ่ย
แก้ว
ใบนี้สูงกว่าใช่ไหมครับใบนี้เราเรียกแก้วที่ เตี้ยกว่า
เตี้ย
หรือว่าสูงน้อยกว่านั่นเอง
มีคนรู้ชื่อ
เตี้ยก็ได้นะเราเรียกแก้วที่เตี้ยกว่าแก้วที่สูงกว่านะครับ แล้วเด็กๆลองช่วยครูคิดหน่อยที่ว่าแก้วใบไหนเนี่ยเด็กๆมีแก้วกินน้ำของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมเราคิดว่าสมมติเราจะไปเลือกซื้อแก้วที่มันมีความจุของน้ำเยอะๆหมายถึงเทน้ำลงไปได้เยอะๆเนี่ย เด็กๆคิดว่าแก้วใบไหนเทน้ำลงไปได้เยอะกว่ากันครับ ใบไหน ใบนี้ใช่ไหมใครคิดว่าใบนี้มั่งมีไหมมีใครคิดไม่เหมือนเพื่อนไหมไม่มีเลยเด็กๆลอง คิดซิว่าถ้าเยอะเนี่ยเราจะมีวิธียังไงดีนะ ว่ามันใส่น้ำไปได้เยอะเราทำไงดี เราก็เอาน้ำจริงๆใส่เลยดีไหม
ดี
ดีโอเคนั้นเดี๋ยวคุณครูขอเตรียม น้ำเอาขึ้นมาก่อนนะ ชิบ นี่คุณครูมีอันนี้ด้วยรู้ไหมคุณครูทำไมต้องเอาอันนี้มาวางก่อนครับ
เผื่อมันจะหก
เพราะว่าเราต้องเทน้ำใช่ไหมเดี๋ยวมันจะหกใช่ไหมครับคุณครูก็เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหก แล้วคุณครูก็มี น้ำมาด้วยน้ำมาด้วย <laughs> สีแดงเลยเหมือนน้ำหวานเลยเหมือนน้ำหวานเลยคราวนี้คุณครูขออาสาสมัครในการเติมน้ำหน่อยหาเติมน้ำหน่อย เดี๋ยวคุณครูให้มิกก่อนแล้วกันให้มิกก่อนแล้วกันให้มิกก่อนเลย นะครับมิกช่วยคุณครูเติมน้ำก่อนเมื่อกี้เราบอกว่าแก้วใบไหน จุกว่าโอเคนั้นเราเติมใส่แก้วใบนี้เลยนะ เติมใส่แก้วใบนี้เลยนะครับ
เหนื่อย
พอแล้วโอเคเต็มไหมยังลูกเต็มละเต็มละแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยโอเคไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เต็มความจุมันออกมาแล้วมันก็ล้นออกมาเลยใช่ไหมคราวนี้เด็กๆช่วยคุณครูช่วยกันคิดซิว่าถ้าใบนี้มันจุมากกว่าใช่ไหมครับถ้าเราเทลงไปในแก้วใบนี้ที่เตี้ยกว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงน้ำมันจะเต็มไหมหรือน้ำมันจะไม่เต็ม
ไม่เต็ม
หรือมันจะล้นออกไปเลย
ร้อน
มันจะล้นถ้ามันล้นออกไปเลยแสดงว่าแก้วใบนี้มันมากกว่าถูกไหมลูกถ้ามัน ไม่เต็มแสดงว่าแก้วใบนี้มันจุน้อยกว่าใช่ไหมครับถ้ามันเท่ากันมันก็แสดงว่าเทใบนี้มันก็เต็มพอดีใช่ไหมครับ ใครจะลองช่วยคุณครูเท โอเคนั้นคุณครูให้นินิวลองเทนะครับ ล้นไหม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  โอ้ยังเหลืออยู่เลยใช่ไหมถ้าเทต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ย
ร้อน
ล้นใช่ไหมครับแสดงว่าใบนี้มันจุมากกว่าใช่ไหมจุมากกว่าเพราะว่าขนาดเราเทไปแล้วเต็มอันนี้แล้วมันยังเหลืออยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับแต่คราวนี้เราไม่เชื่ออะไรง่ายเราลองอีกครั้งหนึ่งดีไหม คราวนี้เมื่อกี้เราเติมใส่แก้วใบสูงใช่ไหมคราวนี้เราเติมใส่แก้วใบ เนี่ยใบเล็กหรือใบเตี้ยบ้างนะโอเค เต็มไหมพอแล้วโอเคโอเคล้นออกมาก็ไม่เป็นไรล้นออกมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าล้นออกมามันก็ไม่ได้อยู่ในแก้วแล้วใช่ไหมมันก็ถือว่าเต็มแล้วใช่ไหมครับลูกนะเดี๋ยวคุณครูจะลอง เทน้ำในแก้วนี้ลงไปในแก้วนี้นะครับถ้าความจุอันนี้มากกว่าเป็นไงเมื่อกี้เราเทลงไป มันก็ต้องเป็นไงครับ มันต้องล้นออกมาหรือว่ามันต้องเหลืออยู่ในแก้วใบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเด็กๆคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
น้อย
เต็มไหม
ไม่
น้อยกว่าใช่ไหมแสดงว่าใบนี้ความจุเป็นไงครับ
น้อย
น้อยกว่าใบนี้ใช่ไหมครับใบสูงเนี่ยความจุมากกว่าเพราะว่าเป็นไงครับเพราะว่าเวลาเราเทน้ำเต็มแก้วของใบนี้เป็นไงเทลงไปแล้วเป็นไงครับ มันยังเหลือพื้นที่ใช่ไหมมันยังเหลือพื้นที่ที่สามารถเทน้ำลงไปได้อีกนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวคุณครูมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้เด็กๆทำนะครับเดี๋ยวคุณครูขอเก็บอุปกรณ์นี้ก่อนนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย แก้วนะครับกี่ใบเนี่ยช่วยครูนับหน่อย2ใบอันนี้1ใบอันนี้2ใบใบไหนใหญ่กว่ากัน ใบนี้ใหญ่กว่าใช่ไหมใบนี้เล็กนะบางคนบอกเล็กนิดเดียวนะเล็กกระจิ๋วหลิวใช่ไหมคราวนี้ถ้าคุณครู จะถามเด็กๆว่าแก้วใบไหนนะครับอาจจากกิจกรรมเมื่อกี้นะแก้วใบไหนเนี่ยมันเทน้ำลงไปในนี้ได้มากกว่ากันเด็กๆคิดว่าใบไหนครับ ใบไหนครับ ใบนี้ใช่ไหมใบนี้ใช่ไหมครับเทน้ำลงไปได้มาก เทน้ำจากแก้วนี้ลงไปได้ ก็แสดงว่าใบนี้ก็จะไม่เต็มใช่ไหมลูกไม่เต็มเด็กๆคิดว่าถ้าคุณครูเทน้ำจากแก้วใบเล็กเนี่ย ลงไปในแก้วใบใหญ่นะครับจะต้องเทกี่แก้วถึงจะเต็มครับ
3
นี่นิวตอบว่า
4
3นัดตอบว่าเท่าไหร่เดี๋ยวนัดก่อน5เฟิร์สล่ะครับ4โอ้โหแต่ตอบอย่างนี้เดี๋ยวคุณครูกลัวเด็กๆเปลี่ยนคำตอบคุณครูขอไปบันทึกลงไว้ในกระดานได้ไหมครูไปเขียนลงบนกระดานเลยนะนั้นเด็กๆจำคำตอบของตัวเองไว้นะ คุณครูแอบมาเขียนชื่อเด็กๆทุกคนไว้ในนี้เลยนะครับมีฮาร์ดบีทกี่แก้วครับ8แก้วเหรอครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนจำนวนแก้วมาช่วยครูนับหน่อยนะ3 4 5 6 7 8แก้วนะครับ โอเคพอล่ะกี่แก้วครับ4แก้วโอเคเพราะ4แก้วนะ โอเคมาสรุปกันก่อนฮาร์ดบีทกี่แก้วครับ8แก้วน้องพอสล่ะ4แก้วนี่นิวล่ะครับ3มิกล่ะ3เฟิร์ส
5
5นัทล่ะครับ
5
5โอเคเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวคุณครูมา ลองทดสอบกันนะว่าเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคุณครูจะลองเทน้ำลงในแก้วจากใบเล็กแก้วใบเล็กนี้ลงไปในแก้วใบใหญ่นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองเทลงไป คุณต้องตักเต็มๆเลยนะครับ เป็นไงบ้าง เด็กๆเห็นไหมเฮ้แต่ถ้าเราจะสังเกตระดับน้ำเนี่ยมันมีวิธีที่ช่วยให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นไหมครับ ถ้าอย่างนี้พอคุณครูเทไปแก้วไปไงมันก็จะขึ้นไปอีกใช่ไหมเราก็จะมองไม่เห็นแล้วว่าเราเทแก้วครั้งที่หนึ่งเราเทอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับเราจะทำไงดี เฟิร์สช่วยคุณครูคิดหน่อยทำยังไงดี
หรือยัง
เราสามารถจะใช้ปากกาขีดไว้ได้หรือว่าคุณครูสามารถมีนี่มาช่วยนะสามารถทำให้เราสังเกตได้ง่ายเฟิร์สช่วยคุณครูทำหน่อยได้ไหมว่าทำประมาณไหนลูก เป็นไง ให้พอดีกับระดับน้ำเลยใช่ไหมเฟิร์สทำแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับคราวนี้เราก็จะรู้ใช่ไหมว่าพอเราเทไปแก้วครั้งที่หนึ่งไปมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคราวนี้พอเราเทอีกครั้งหนึ่งเราก็ใช้หนังยางรัดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะรู้ว่าแก้วที่สองที่เราเทไปในน้ำมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับคราวนี้ใครอยากลองบ้างใครอยากลองเทบ้าง โอเคคุณครูให้น้องพอสลองบ้างนะให้น้องพอสลองเทบ้างนะครับ อันนี้หนึ่งแก้วเลยนะเมื่อกี้เราจำมาแล้วนับหนึ่งแก้วมาแล้วนะตักเต็มๆนะลูก โอเคไหม นั้นนิวช่วยคุณครูเอาหนังยางรัดไว้หน่อยลูกโอเค นั้นแก้วต่อไปใครจะตักดี
หนู
ให้น้องเฟิร์สบ้างให้น้องเฟิร์สบ้าง เต็มไหมอันต่อไปเต็มไหมถ้าอันต่อไปเต็มนี่เท่าไหร่
อยากทำมา
เราเทกี่แก้วแล้วเนี่ยเราเทกี่แก้วแล้วครับ3แล้วแสดงว่าเมื่อกี้ใครตอบ 3นี่นิวกับมิกแสดงว่าเป็นไง
หนู
แสดงว่าไม่ถูกใช่ไหมลูกแสดงว่ามันเกิน3แล้วใช่ไหมเกิน3แล้วต่อไปนับเป็นคนเทเราเทมากี่แก้วแล้วเอ่ยนับสิ
หนึ่ง
2 3เทแก้วที่3แล้วโอเคนับตักเลยลูกเต็มแก้วเลยนะ ให้เต็มแก้วเลยโอเคอุ้ยมีเสียงอะไรอ่ะ ได้ไหม ได้ไหม โอเค เราใช้
ไม่เหลือดู
นัดใช้หนังยางมัดไว้ลูกรัดไว้เลยนะครับ
เอามันยาเก่ง
ยัง
ต่อไปดู
โอเค เราเทมากี่แก้วแล้วเนี่ย
สี่
4แก้วช่วยกันนับหน่อย
หนึ่ง
1 2 3 4 4 แล้วใช่ไหม
สี่ ต่อไปห้าต่อไปก็
ใครท้าย4ใครท้าย4บ้าง
ใครอะ
พอใช่ไหม ไม่น่าจะถูกแล้วเพราะว่าแสง4มันยังไม่เต็มใช่ไหมลูกแสดงว่าน่าจะมากกว่า4แก้ว เดี๋ยวให้ฮาร์ดบีทบ้างให้ฮาร์ดบีทบ้างฮาร์ดบีท เดี๋ยวให้ฮาร์ดบีทเป็นคนเทแก้วที่เท่าไหร่เมื่อกี้เราเทมากี่แก้วละ4แล้วใช่ไหมแก้วนี้คือแก้วที่5ใช่ไหมครับแต่ก่อนอื่นก่อนฮาร์ดบีทจะเทลงไปเนี่ยเด็กๆลองคิดซิว่าถ้าฮาร์ดบีทเทลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเด็กๆลองคิดดิ มันจะเต็มพอดีไหมหรือมันจะเกิดอะไรขึ้น น่าจะเต็มไหม เต็มเหรอ อ๋อน่าจะเต็มใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเต็มหรือเปล่ามีใครคิดว่ามันน่าจะล้นออกมาบ้างมีไหม มีคิดว่าจะล้นออกมาด้วยมีคิดว่าไม่เต็มมีไหม มีไหมครับไม่มีมีแต่คนคิดว่าเต็มกับมันจะล้นออกมานะครับเดี๋ยวลองให้ ฮาร์ดบีทนะครับเทดูนะครับตักเต็มเต็มแก้วนะลูกเต็มแก้ว ดีมากลูก เทเลย ล้นไหม ว้ายล้นออกมาเลยใช่ไหมครับ โอเค ล้นออกมาเลยครับ แสดงว่าเป็นไงแก้วที่5มันล้นออกมาใช่ไหมลูกมันล้นออกมา ก็เลยไม่ได้รัดหนังยางเลยเพราะมันล้นออกมาแล้วใช่ไหมลูก เด็กๆจะเห็นว่าเป็นไงครับแก้วใบไหนความจุมากกว่า ใบนี้ใช่ไหมใบเล็กเนี่ยเราใช้ใบเล็กกี่แก้วถึงจะเต็มแก้วใบใหญ่ครับ5หรือมากกว่า4ใช่ไหมความจริง5มันเป็นไง5มันไม่ได้เต็มพอดีใช่ไหมลูกมันเกิดอะไรขึ้น พอฮาร์ดบีทเทไปเรื่อยมันล้นออกมาแต่ยังไงก็ตามนะครับแก้วใบใหญ่นะครับมันก็จุมากกว่าใบเล็กเนี่ยมากกว่า4แก้วใช่ไหมเพราะเราเทไปแล้ว4แก้วมันก็ยังไม่เต็มใช่ไหมลูกเราต้องเทแก้วที่5มันถึงจะเต็มแล้วก็ล้นออกมา นี่ใครถูกไหม เฟิร์สกับนัทก็ใกล้เคียงนะก็คือแสดงว่ามันมากกว่า4ใช่ไหมลูกแต่มันอาจจะไม่ถึงกับ5แก้วแต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เป็นไงครับเด็กๆจำได้ไหมว่าครูให้ทำอะไรบ้าง ตอนแรกคุณครูเอาแก้วออกมากี่ใบเอ่ยตอนแรกจำได้ไหม2ใบ2ใบเดี๋ยวคุณครูเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้2ใบนี้ใช่ไหมครับปกติแล้วเราใช้แก้วทำอะไรบ้าง
กินน้ำ
กินน้ำก็ได้ใช้หลายๆอย่างเลยใช้ตักของเหลวใช้ตักน้ำเด็กๆจะเห็นว่าแก้วเนี่ยมีหลายรูปแบบนะหลายรูปทรงไหมครับ มีหลายรูปทรงแก้วแต่ละแบบเนี่ยมันก็เทน้ำลงไปได้เท่ากันไหมครับจากที่เราทำเท่ากันไหมไม่เท่ากันแก้วบางใบก็สามารถเทน้ำลงไปได้เยอะใช่ไหมครับแก้วบางใบก็เทน้ำลงไปได้น้อยใช่ไหมครับอย่างเช่นแก้ว2ใบนี้ใช่ไหมแก้วไหนใหญ่กว่ากัน สามารถเทน้ำได้มากกว่ากันใบนี้ใช่ไหมเราต้องใช้ใบเล็กเนี่ยกี่แก้วถึงจะเทน้ำเต็มแก้วใบใหญ่5แก้วเลยถึงจะเต็มแก้วใบใหญ่ใช่ไหมฉะนั้น ก็เห็นว่าแก้วใบเล็กเนี่ยมันต้องใช้หลายใบกว่าที่จะเทน้ำได้เต็มแก้วใบใหญ่นะครับเพราะว่าความจุมันต่างกันนะครับ สนุกไหมครับวันนี้ โอเควันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะกิจกรรมก็เสร็จแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับก่อนจากกันไปทำยังไงดี สวัสดีครับบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบาย ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับกิจกรรมนะครับเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ว่าภาชนะนะครับที่มีความแตกต่างกันเนี่ยนะครับหรือรูปร่างแตกต่างกันเนี่ยก็อาจจะมีความจุเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับอย่างเช่นในกิจกรรมนะครับก็จะเห็นว่าความจุนั้นมันไม่เท่ากันนะครับสำหรับในกิจกรรมนี้นะครับมีข้อควรระวังนิดหน่อยนะครับเช่นในกรณีที่คุณครูใช้น้ำนะครับอาจจะต้องมีการเตรียมถาดรองหรือว่าผ้าสำหรับเช็ดน้ำนะครับเพราะป้องกันการเลอะเทอะนะครับหรือคุณครูอาจจะใช้ทรายละเอียดแทนได้นะครับถ้าในกรณีที่คุณครูหาได้นะครับและในส่วนของการใช้หนังยางนะครับในการบอกปริมาตรน้ำเนี่ยคุณครูสามารถใช้ปากกาเคมีขีดแทนก็ได้นะครับหรือคุณครูอาจจะเชื่อมโยงไปไกลกว่านั้นคือเชื่อมโยงในชีวิตประจำวันอาจจะเชื่อมโยงไปที่ถ้วยตวงนะครับหรือถ้วยตวงที่มีความเป็นมาตรฐานนะครับที่เด็กเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับสำหรับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในตอนต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ขอให้คุณครูติดตามนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ